ไขข้อสงสัยหนุ่มศรราม unfollow IG ลูกสาวเพราะอะไรไปรับชมกันค่ะ ยังคงหยิบจับขยับทำอะไรก็ถูกจับตามองเป็นพิเศษค่ะสำหรับคุณหนุ่มศรราม เทพพิทักษ์นักแสดงและพิธีกรชื่อดังได้ประกาศหย่าร้างกับอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์เมื่อวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาค่ะโดยลูกสาวของเขาคือน้องวีจิได้อยู่ในความดูแลของฝ่ายผู้เป็นพ่อแต่เพียงผู้เดียวในขณะที่ทางด้านของคุณแม่ติ๊กบิ๊กบราเธอร์ก็ได้เดินหน้าทำงานแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาดค่ะ ในขณะที่คุณหนุ่มศรรามก็ทำสิ่งที่แฟนคลับต่างสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เขาได้เลิกติดตาม IG ของลูกสาวซึ่งก็เป็น IG วีจิเทพิทักษ์ที่สร้างขึ้นตั้งแต่อดีตภรรยาตั้งครรภ์อยู่ค่ะ และล่าสุดค่ะคุณหนุ่มศรรามก็ได้แจงประเด็นร้อนแรงนี้ว่าต้องทำให้เขาใหม่เพราะว่าจะได้อัปเดตพัฒนาการเขาเริ่มทำเองหมดครับแล้วก็ทำช่อง YouTube ด้วยส่วน IG อันใหม่เวลาเขาโตขึ้นจะได้เห็นพัฒนาการของเขาด้วยทำไว้ให้ลูกครับจะมีรูปเก่ามาลงด้วยซึ่ง IG นี้ก็จะมีทั้งผมถ่ายเองและมีคนช่วยถ่ายด้วยเริ่มทำรายการในช่อง YouTube ด้วยครับพร้อมทั้งบอกอีกว่าสร้างเพื่อเก็บไว้ให้ลูกดูตอนโตไว้ดูพัฒนาการของเขาตอนเด็กๆ